พี่น้องจ๋านี่ ผักกูด ญี่ปุ่นจ้ะ ขาตั้งขาขาตั้งกล้องฉันมันนั่นหักพี่น้องจ๋า ฉันรู้ว่ามีขาตั้งกล้องเลย ผักกูดญี่ปุ่น พี่น้องจ๋า ผักกูด ฝรั่งหมดแล้ว เราก็มาต่อ ผักกูดญี่ปุ่นจ้ะ นี่ ผักกูดญี่ปุ่นนี่ มีวิธีกินด้วยจ้ะพี่น้อง ขึ้นเต็มเลยจ้ะ ผักกูดญี่ปุ่นนี่เขาจะมี วิธีกินอยู่ เพื่อล้างสารพิษด้วยพี่น้อง อ่า เราสามารถ เก็บแล้วนะพี่น้องจ้ะ เราสามารถ ไปประกอบอาหารได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องเราต้องไปแช่ รักอ่าจำกัด คือเขาเอิ้น อ่า ล้างสารพิษออกก็ที่กิน หลายขั้นตอนกว่า ผักกูด ฝรั่งด้วยจ้ะ เต็มเลยจ้ะเนี่ย ไม่รู้ขึ้นไปงามใด ก็ได้มาเกียจ้ะ เยอะมาก ถึงฝนบ่เนาะ บ่ค่อยอวบปานใด ค่อยลำไยปานใด ใส่เขาบ่ถึกฝน โอ้กรอบอยู่ ผักกูดญี่ปุ่นหรือผักกูดสามงามจ้ะ โดนๆได้มา รอบหลังสิมา มาทันเขาสูงแล้วพี่น้องก็สิบ่แย่ง มีจากเลยจ้ะ มีเวลาเลย นี่ก็สิเฮ็ดงาน แดดแห้งมาก โคตรสวยมากกำลังขึ้นพี่น้องจ้ะ ผักกูดสามงามนี้ เท้าเฮ็ดถูกวิธีหน่อยแซ่บแซ่บเลยน้องที่เก็บ กรอบกรุบกรุบกรุบเลยจ้ะ เสียงนกจีบกัน นี่กับป้า เห็ดที่กันนั่นพี่น้อง ป้าเห็ดนี่สูง อวบนี่ ดูที่ความกับอวบ ว้าว ตรงนี้อวบเยอะ สวยพร้อม หัวทิ่ม นี่จ้ะ ฟังเสียงกลองไปด้วย มันนกจีบกัน เขาตัดต้นไม้ สวยมากเลยจ้ะเนี่ย อวบมาก วางไว้กัน ต้นนี้อวบมากเลย เยอะมาก ว้าว เวลาเรา ต้มพี่น้องแช่เบกกิ้งโซดาเอามากินเหี่ยมปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดพี่น้องแซ่บแซ่บเลยจ้ะ แต่ก็ต้อง แค่ให้ถือวิธีเฮ็ดบ่ถือวิธี มันสิแพ้เด้อจ้ะว่ามีสาร ว้าว อืมพี่น้องจ้า ไม้เสื้อผีฉันหัก นี่ไม้ตั้งกล้องเด้อพี่น้องจ้า อยู่นี่เขาบ่มีขาย นอกจาก ซื้อออนไลน์แต่ฉันซื้อบ่เป็นนะพี่น้อง อากาศร้อนมากเลยวันนี้พี่น้องจ้ะ ว้าว ยอดอวบนี่โหย ล่ะ แค่นี้ยังพลอย อุ้ยดูเห็ดเบียร์ทำไมมาเร็วจัง พี่น้อง เห็ดพิษขึ้นมาเร็วเสียหลอดนี่ เห็ดผึ่งหวานยังมาทั้งมา เห็ดเบียร์มาก่อนเหรอ คือมาเห็ดคือมาสั่นคือมาหนอกก็โดนสั่นพี่น้อง ปกติ มาหลังๆคุณเด้อ คือมาจังสั่นเห็ด เก็บจนมัน เปลือกพี่น้องจ๋า งามคัก เสียงดังไปหน่อยเด้อจ้ะ ว่าผักกาดหิน เป็นดอก เงียบแล้วเงียบแล้ว ว้าว โอ้อยู่ในป่า แห่งงามพี่น้อง อยู่โล่งๆเขาบ่ค่อยอวบ เสียงดังจักหน้อยเด้อจ้ะ เก็บในป่าแบบนี้เขายอดอวบกว่า อืมสวยมาก พยายามขยับตัว ให้น้อยลงที่สุด